ครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับผม มื้อนี้คือเก่าแล้วครับมื้อนี้ นะครับ คลิปอ้อยนะครับผม ใส่5076เข้าไปละลงแล้วนะครับแต่ว่าน เบิ่งรถตู้คันนี้ครับ <laughs> รถตู้ตัดหลังคาออกครับ เขี่ยอ้อย เอาละ เดี๋ยวให้76แล่นออกก่อนนะครับ ผมมาขับหาคือเก่าแหละนะครับ เอาละ ว่า สลิงเอานานป่ะ สลิง ไหม สลิงเอาซุ้มนั่นป่ะ ระวังสายไฟนะครับ สายไฟเนี่ย มันเกาะของมันเกาะอยู่ ไปละ
ไม่
เลย
ไล่สดก็ดีนะ
สุยเปียด เกาะ ว่าได้ไล่สุดว่าได้ไล่สุด
ฮักกันเนาะใจยุ่งกันเนาะ
ถ่ายไปผู้สาวเบิ่ง
เอามางามเนี่ยทายกันเลยโอ้ยไล่สดจังดิสวย
ถ่ายไปผู้สาวเบิ่ง ต้องรอได้เขาค่อยเบิ่ง
ฮะ ทายเอา อายแล้วเนี่ยเราก็รอให้กัน
เอามือนี้อยู่ร้านบ่ครับ โอ้เอาคนละคนเนาะ
หลงคนแล้วหลงคนแล้วไล่สดหลงคนแล้ว
ใส่เสียกันเนาะ <laughs> เฮ็ดงานอันใดเนี่ย
ทำบัตร
หมู่เพิ่นได้ล่ะ
นอน
พักเที่ยงบ่ครับเนี่ย
พักบ่ายมันพักเที่ยง
พักบ่าย
ไล่สดแล้วมึงบอกผู้แต่ผู้สาวดีๆนะว่าก็รอไปเด้อ
<laughs> โอ้ยมีเมียแล้วเขาบ่เบิ่งแล้ว
ยังไงกับเบิ่งดีว่า
<laughs> อ่ะ ครับ
ลงช่องไหนล่ะยุ่ง
ผู้บ่าวรถไถครับ
วอรถไถ
ไปเบิ่งไปติดตามได้ครับผมไม่ได้ YouTube ลักหนาเบี้ยวลงเลยวะลักหนา ลงได้บ่แล้ววะ บ่ติดแต่ลักนี่ลักเดียววะเหรอ แล่นไปรถ มันหลุดออกก็ หมู่บ้านแห่งติดสุลักเด้อ <laughs> ไปเลยครับ ไปละ ไปสตาร์ทเบื้องตัวแรงกันนะ ประจำการหาครับ สุดท้ายเบิ่งออกให้เราแหละครับคลิปนี้ ต้องปลดพี่โดก่อนนะครับ อันสั่นสตาร์ทบ่ได้มันมี ระบบตัดสตาร์ทหยังบ่ โอเคผมผ่าน ผมหยอกไปก่อนเนี่ยครับว่า ไปนอนถ่ายให้แล้วครับ เบิ่งข้างเบิ่งข้าง ต้องใส่พี่โอครับ ครับผม ฮอดแปลงแล้วครับ มาลืมบึ้มบั้มมาแล้วนะครับ เทียบทางคุณก้อนบ่ครับคุณแม่ ไปทางคุณก้อนครับ น่าจะได้อยู่ดอกครับหมู่บ้านแล่นลงไปอยู่ นี่ แต่ว่าอีบ่ใส่หลายซ้ำเมื่อวานหรอกครับ <laughs> อีพามาเบิ่งออกให้เก่าแล้วมื้อนี้ ออกให้มันก็บ่แม่นแปลงเก่านะครับผม แปลงนี้น่าจะยากกว่าแปลงเก่าอยู่เพราะว่าร่องมันสูงนะครับ นี่ร่องมันสูง ร่องอ้อยครับ เบิ่งออกให้คือเก่าแต่บ่แม่นแปลงเก่า เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่าแปลงนี้มันสิเป็นจั่งใด ว่านี่ได้อยู่ดากอยู่นี่ เสลอตกร่องนี่ก็ ลากบ่ไปเด้อครับส่ำใดส่ำหนึ่งมันดึงกันไว้นะครับ ไปแล้วไปแล้วครับ ไปครับผม ไป พอเรายังถอยบ่ทันได้คล่องอยู่ครับ เดี๋ยวอยู่บ่โดนก็ เข้ามือแล้วล่ะนะครับ อ่ะ น่าจะเอามองนี้แล้วครับคีบง่ายอยู่ครับคีบง่ายใส่10 ล้ออยู่ เพราะว่าคอกมันก็บ่ได้มืดนะครับมันบ่มีกระบะมืด เวลาวางลงเราก็เหลียวเห็นพอดีนะครับ
นั่น
ใส่คือทำหมู่บ้านมาวะ
ฮะ บ่
<laughs> เอาพอดีพอดีเลยเนาะ
พอดีพอดีเปี้ยเลยบัดมันผิดพลาดแล้วมัน
<laughs>
บ่ผิดพลาดหยังย้อนมันบ่ยันบ่เบิดคือว่า
มัน สุดวิสัยเด้ ก็เทื่อนเมื่อวานเนาะ
ยกบ่ขึ้นเลยเนาะ
แต่
บ่ขึ้นก็ประมาณนี้บีขาดบีออก
บ่เอารถฉีบลงเลย คนขับผู้เดียวแล้วติ
ทดสอบให้
ดากยกว่าไม่โค
ยกจนยกบ่ขึ้นหมดแล้ว
อ่ะครับผมเดี๋ยวตัดคลิปไปเลยครับตอนใช้อ้อยเต็มแล้วนะครับ ครับผม ก้อนที่สองเรียบร้อยแล้วครับก้อนสอง ครับ ก้อนที่สามกำลังว่างสลิงครับ ยื่นปะ ยับสลิงไปผมอีกนะ ยับสลิงออกไปอีกให้ยักหน่อยนะ เอาชิดหลักเลยก็ได้ ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขีดนะครับ เอา นี่นะครับผม รถขีดเตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวรอถ่าย10 ล้อเขามาเปลี่ยนครับ 10 ล้อเขามาเปลี่ยนกับ สร้างยุทธพนีครับเขามาครับเราเอาพนีครับออกไป เอาเบิ่งกันครับว่าสิออกให้ได้ปะนะครับ รถคีบนี่ถาดันดากแล้วนะครับ หายไปได้อยู่ดอกครับ เดี๋ยวรอ10 ล้อเข้าครับ <laughs> เอาแล้วผม5076ครับ เบิ่งออกโตครับบัน ไปละ โอ้ ว่ามันจะได้ดันดัก ต้องเป็นล่มๆไหม ไปได้ครับผม ไปละ เอารถคีบมา2 คันอีกแล้วครับ เดี๋ยวมันล่ม10 ล้อมาเลย คันเร่งนี่บ่ค่อยได้เหยียบเลยครับ ไปค่อยๆนิ่มๆนะ ไปละ เหยียบแล้วครับโอ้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  แข้งไปจังซั่น ห้วยห้วยห้วย ห้วยห้วย ลงล่องได้นี่ ไปแล้วครับอ๋อ โอ้ยแต่ยันเว้ย เอาขึ้นละ โอ้ย ลงล่องไอ้ขางหนึ่ง ไปละ นี่ครับมองที่ออก มองเขามาบางหันนี่ละนะครับ โอ้โหมีฟรีมีฟรี ใส่รอบพ่อพันบ่เนี่ย เห็นไหม คอยยุ่ยยุ่ยยุ่ยไปไหม ไปแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งแล่นขึ้นนี่เป็นเลย ตัดล่องครับตัดล่อง ต้องเบาๆนะครับ ไปครับ
ขึ้นได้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  ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ ขึ้นได้แล้วขึ้นได้ขึ้นได้ ไปเนี่ย
ไปแล้ว น่าจะบ่มีปัญหาครับขึ้นเนี่ย ไปแล้ว สบายแล้วครับ โอ้ลบรถอีแท็กอยู่บ้านเนี่ย <laughs> ฮะ น่าจะบ่มีปัญหาแล้วครับ ไปได้สบายแล้วเนี่ย นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ออกได้หรอ ได้ไม่ได้
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.